ลูกค้าหลายท่าน Honda Stepwagon คลิปที่แล้วดูไม่ทัน Premium Line ท็อปที่สุดที่เรานำเข้ามา นี่คือโฉมปัจจุบันนะ 17 นิ้วเบาะ หนังผสมผ้า Alcantara ที่ขับคล่องขับง่าย เพราะไซส์รถมันเล็กกว่าเอาผาด สวัสดีครับพบกับช่องเซอร์เบิมรถยนต์นำเข้าแล้วนะครับ วันนี้เซอร์เบิมก็มาประจำที่ BIG ศรีนครินทร์เช่นเดิม มีลูกค้าหลายท่านนะครับ พี่ๆหลายท่านครับสอบถามเซอร์เบิมเข้ามานะครับว่าเซอร์เบิมช่วยแนะนำเจ้า Honda Stepwagon อีกทีหน่อย คลิปที่แล้วดูไม่ทัน วันนี้เซอร์เบิมจะพามาดูเจ้า Honda Stepwagon รุ่น Premium Line รุ่นท็อปที่สุดที่เรานำเข้ามากันครับ อ่ะโอเค เรามาดูเจ้า Honda Stepwagon คันนี้ก่อน นี่คือโฉมปัจจุบันนะ ออกสไตล์กล่องๆหน่อยนะครับ เป็นโมเดลล่าสุดของ Honda Stepwagon รุ่นนี้คือรุ่น Premium Line Premium Line คือรุ่นท็อปนะครับ เราดูได้ยังไง 1 ดูที่ล้อของมัน เดี๋ยวกล้องค่อย pan นะครับ ล้อของเขาเนี่ยจะขนาด 17 นิ้ว ล้อใหญ่สุดละ ข้างในเป็นเบาะ หนังผสมผ้า Alcantara นะครับ เบาะใหญ่ด้วย นะครับ แล้วก็มีที่รองน่อง อันนี้จะเป็นตัวท็อป แล้วก็ฝาท้ายไฟฟ้า แน่นอนครับ รถเจ้า Honda Stepwagon เนี่ยเป็นรถอเนกประสงค์ใช้งานในเมืองนะครับ พี่ๆผู้หญิงนี่ชอบกันใหญ่เลยนะครับ จองมากับเซเว่นนี่หลายคนละบอกว่าเฮ้ยขับคล่องขับง่าย เพราะไซส์รถมันเล็กกว่าเอาผาดเอาผาดเป็นใหญ่เป็นเทอะทะ อันนี้จะตอบโจทย์ ส่งลูกไปโรงเรียนนะครับ ไปทำธุระต่างๆ เป็นรถอเนกประสงค์นะครับ ใช้งานได้ดีและที่สำคัญเป็นเครื่อง 2,000 ไฮบริด ประหยัดน้ำมัน 23 กิโลเมตรต่อลิตรต้องบอกว่าประหยัดจริงๆเลยนะครับ แล้วก็ Honda เนี่ยไม่ได้มีจุกจิกอะไรเลย เขาทำมาให้แบบดีเลยทีเดียวนะครับ ไม่มีจุกจิกอะไร เดี๋ยวเราไปดูข้างในกัน อ่ะเรามาดูข้างใน ตัวนี้คือ Premium Line ตัวท็อปสุดนะครับ เกียร์เป็นเกียร์ไฟฟ้านะ เห็นไหม ให้กล้องดูเลย เกียร์เป็นเกียร์ไฟฟ้า เป็นเกียร์ไฟฟ้า เป็นปุ่มกดนะครับ ใช้งานได้ง่ายนะครับ สังเกตว่าภายในเขาจะตกแต่งแบบมินิมอลนะ เห็นไหมเน้นการใช้งานเป็นหลัก เบาะก็เป็นเบาะผ้าผสมหนัง Alcantara ต้องบอกว่าเบาะใหญ่เลยทีเดียว เซเบิมเองสูง180นะครับ หนัก 90 ต้องบอกว่านั่งสบายนะครับ นั่งสบายเลยทีเดียว เน้นการใช้งาน ฟังก์ชันต่างๆ ในตัวรถก็มีมาให้ครบนะครับ ไม่ว่าเป็น Honda Sensing นะครับ ระบบความปลอดภัยของ Honda มาหมดเลยเซเบิมชอบตัวนี้ เห็นไหม เขาใส่ใจรายละเอียดนะครับ Honda เขาใส่ใจรายละเอียด อันนี้วางขวดน้ำเวลาเดินทางออกไปท่องเที่ยวกับครอบครัว มีน้ำนะครับ วางกับข้าววางอาหารได้ แล้วก็เบาะใหญ่ขึ้นนะครับ มีที่รองน่องด้วย เห็นไหมที่รองน่อง สบายเลยทีเดียว และที่สำคัญที่เซเบิมชอบก็คือ เห็นไหมครับ เวลาเรามีน้องๆ หรือว่ามีลูก อยากจะป้อนข้าวนะครับ ป้อนนมก็ชิดกันได้ด้วย เพิ่มความอบอุ่นในการเดินทางนะครับ ส่วนด้านหลังเดี๋ยวมาดูด้านหลังกัน ก็เป็นฝาท้ายไฟฟ้า ฝาท้ายไฟฟ้าแบบนี้ สวยเลยทีเดียวนะครับ เป็นรถสไตล์กล่องนะครับสำหรับคนที่ชอบแบบสไตล์กล่อง และไฮไลท์สำคัญของมันก็คือ เวลาพับเบาะแถวที่ 3 เห็นไหมครับ พับเบาะแถว3เนี่ยมันจะแฟลตลงพื้นเลย แล้วก็เวลาเรา ทำเป็นเบาะที่นั่งนี่ครับเราสามารถใส่ของได้อีก เยอะเลยทีเดียว คือ Honda เขาคอนเซปต์เขาคือ พื้นที่ภายในรถเนี่ยต้องใช้งานให้เป็นประโยชน์ได้มากที่สุดนะครับ ตัวนี้ก็จะใส่ของได้ เวลาพับเบาะไม่ยากครับ ดึง hook เลย ดึง hook แบบนี้ วางได้เลยครับ เห็นไหม วางได้เลย คุณแม่ที่บอกว่าไม่มีแรงเยอะนะครับ ก็สามารถทำเองได้ ไม่ต้องใช้แรงเยอะ ภายในก็มีที่ชาร์จโทรศัพท์ให้มีที่วางแก้วน้ำให้ ซึ่งผมมองว่าเขาใส่ใจละเอียดมาก ๆ เลยนะครับ พี่คนไหนที่ดูคลิปของเซลเบิมนะครับ อยากจะเข้ามาดูรถนะครับ ก็สามารถทักเซลเบิมมาได้เลย เดี๋ยวคันนี้เซลเบิมดูราคาพิเศษให้ เซลเบิมเปิดราคาที่ 2,190,000 บาท 2,190,000 บาท เหลือไม่กี่คันแล้วนะ เหลือไม่กี่คันรีบจับจองเข้ามา หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกับเซลเบิมได้เลย ก็สำหรับพี่ๆไหนสนใจก็ทักเซลเบิมมาได้เลยนะครับ ทักโทรศัพท์เข้ามาได้เลย เดี๋ยวเซลเบิมทิ้งไลน์ทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้ใต้ล่างคลิปติดต่อเข้ามาเลย วันนี้เซลเบิมต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ